ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ຝັ່ງໄທ ແລະ ຝັ່ງລາວພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກຳລັງເດີນທາງໄປຫາເຖົ້າແກ່ຊື້ປາ ຫຼືວ່າຮັບຊື້ປາຢູ່ທີ່ບ້ານອຸດົມສຸກ ເມືອງນາກາຍ. ອັນນີ້ເວລາປະມານ 5 ໂມງກວ່າໆ. ທີມງານກຳລັງຖອຍລົດອອກພີ່ນ້ອງ ໄປລັດຊື້ປາເຂດບ້ານສົບອອນ. ກຳລັງອອກໄປພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ທີມງານໄປນຳຫົວໜ້າ. ຫາກມືດ ຕອນນີ້ມືດຢູ່.
ເລີ່ມແລ້ວ ຈັກໜ້ອຍກໍຮອດ.
ຫຼາຍຄົນແລ້ວເນາະ.
ຫຼາຍ. ເລີ່ມມີນ້ຳໝອກ.
ແມ່ນ ມີນ້ຳໝອກ. ປະມານຈັກຫຼັກເກາະ ຈັກກິໂລເກາະ ແຕ່ບ້ານເຮົາໄປຫາສົບອອນ?
7-8 ຫຼັກ.
7-8 ຫຼັກ. ຍັງມືດຢູ່ເນາະ. ຄູ່ມື້ບໍ່ໄປ 5 ໂມງເຄິ່ງນີ້?
ຄູ່ມື້ເລີຍ. ຊີວິດປະຈຳວັນ.
ຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຮອດແລ້ວ ຮອດບ້ານທີ່ຊາວບ້ານຫາປາ ເຂດບ້ານສົບອອນ. ໂອ້ ຕື່ນແຕ່ເຊົ້າແທ້ເນາະ.
ຊ່ວງໜຶ່ງມາເຊົ້າກວ່ານີ້.
ອໍ ເອົາຈັກບໍ່?
ຈັກເຮືອ.
ໄປນຳໃຜສ່ວນຫຼາຍ? ໄປນຳຜູ້ນີ້ບໍ່? ອໍ ມີ
ຈ້າງມືປືນໄປນຳນະ
<laughs>
ບອກບໍ່ໄດ້ ໄປຜູ້ດຽວ.
ແມ່ນໆໆ. ຫຼັງຫາມຈັກອອກ ຫາມຈັກອອກ ກຽມໄປຊື້ປາຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ ພາກເທີນພຸ້ນເນາະ ພາກເທີນ ນ້ຳເທີນ 2. ເຮືອນເຫຼັ້ມໃຫຍ່ນີ້ບໍ່? ເຈົ້າລະຄູ່ມື້ລະບໍ່ໄປ?
ມື້ບາງມື້ບໍ່ໄປ.
ຄູ່ມື້ເນາະ ແບບນີ້. ເຊົ້າກວ່ານີ້ກໍມີບໍ່? ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ FC ຝັ່ງໄທ ແລະ ຝັ່ງລາວພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກະໄດ້ມານຳເຖົ້າແກ່ຈັນເນາະ ຊື້ປາ ເພິ່ນຂັບເຮືອຈັກ. ສະບາຍດີ ໄດ້ຢູ່ ສະບາຍດີ. ເພິ່ນເປັນພໍ່ຄ້າ ພໍ່ຄ້າຊື້ປາຢູ່ທີ່ບ້ານອຸດົມສຸກ ມາຊື້ເປັນບ້ານສົບອອນ ແຕ່ວ່ານ້ຳເທີນສອງເນາະ ຂຶ້ນເຮືອໄປພຸ້ນແຫຼະ ແຄມເທີນ. ອັນນີ້ເຂົ້າໄປໃສນີ້? ຍັງໃສ່ໂຄມໄປນຳພີ່ນ້ອງ. <laughs> ອາກາດຍາມເຊົ້າ. ໂອ້ ເຮືອນີ້ກໍໃຫຍ່ຂະໜາດເນາະ. ໂອ້ ໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປະມານໝູ່ 3 ໂຕນນີ້ແຫຼະ 3 ໂຕນກວ່າ. ເຮືອຊາວບ້ານ ຊາວປະມົງຫາປາ.
ເຫັນແລ້ວບັດນີ້
ເຫັນແລ້ວ
ບໍ່ເຫັນຮູບເຂົາ
ໜ້ອຍດຽວ
ມັນລ່າເນາະ.
<laughs> ໂອ້ ມີອາການຂຶ້ນຕົ້ນໄມ້ນີ້. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ຜູ້ຂຶ້ນຢູ່ຕົ້ນໄມ້ຖ້າກໍມີ. ແມ່ນໃຜນະ?
ລາ.
ເຮີ້ຍ
ເອົ້າ ຂຶ້ນຫຍັງກົກໄມ້ ບ່ອນໃດສົນມອງຢາມຫະ?
ໂອ້ຍ ຢາມອງກ່ອນນະ
ຄືຫັ້ນລະນະ ຊິໄປຫາຢາມອງນີ້ແຫຼະ. ບໍ່ນະ ຢາກເບິ່ງຕອນຢາມມອງນີ້ນະ ເຮັດຢາມ.
ตัวตื้นบ่แถวนี้ ฮะ
ก็บ่ตื่นแล้วพูดจอด เบิ่งเขา
ทีมงานซื้อปลา อาจารย์
ได้เอาไปก่อน
เป็นละซื้อปลาบ่
เอาปลาในห้วย
เดี๋ยวละปลดปลาน้อยเนาะ
แล้วละมื้อนี้ ซุมื้อคือโอ้ยัง
โอ้ถึกเนาะ ปลาน้อยนี่บ่จะเว้าฮะ อุ้ยซึม
ใช่ มองน้อยอัน
น้องปลา จะเป็นปลา ชาวเวียดนามเพิ่นมาปล่อยเนาะพี่น้องโตปักไง9 โล ปลานิล เฒ่าแก่ซื้อปลา เฒ่าแก่ซื้อปลาโอ้ยฮอดแล้วพี่น้องฮอดจุดที่ ชาวบ้าน ศบอ่อน เพิ่นมาหาปลาขาย
เหมาะลงไปเถอะเจ้า
อยู่ที่ แคมเทิน
อ๋อเจอคุ้ยผู้ไกลถึงคุ้ยไปพี่ มาเสือมองนะ พ่อถนองงูพุ่น
สบายดี ได้อยู่บ่ปลา
บ่ได้
บ่ได้มื้อนี้
บ่ทันได้ปลาจิโตนี่
อยู่พี่ใดเนาะ
กินได้
<laughs>
อยู่นี่ได้แท้อยู่นี่
เออได้แท้ได้แท้ฮันป่าป้อ ถึกแท้เนาะ
พอได้ นั่นอยู่ได้ป่าน้อยนี่
ถือคู่มือแล้วบ่
คู่มือเลย
อ๋อต
ใส่เลยบ่ผิดหวังแหละมองอันนี้
นี่พี่น้องนี่
ถ่ายมาพี่ไอ้มาห้อยสิไม่ได้มาออกนะ
เอาไม่เอา
เอา
อ๋อต
เด้3 โต4 โต
มียานมาไทยเฮือนน่ะ
งามงาม
บ่มีพอได้เนาะจ้ะเด้บ่
นี่เข้าห้องปลา
ลูกเชี่ยวนะครับนั่น
นี่พี่น้อง
รุ่นได้เนาะ
นี่ปลาโต
หลาย
แต่ตัวงาม ถึกลายอีหลีเนาะ
หลายแท้ป่านี่โอ้คัก
คู่มือเลยบ่บ่พอ
คู่มือ
ให้แน่
ใส่คู่มือคชาโตเพื่อนเอามามองให้นี่แหละใช่นี่ หัวหน้าเพื่อน
ขายเท่าแก่นี่บ่
เออ
เท่าแก่นี่ครับซื้อเนาะ
เท่าแก่จันนี่แหละ
เออ
ยันเขาแต่คง
ตามเพื่อนเขาได้หัวหน้าเฮ้ย โอ้มเกอร์พูด ไปลองงูไปพูดอีก บอดเซอร์นะ
<laughs>
โอ้มันบ่ถึกนะ
โอ้ยพ่อมอดได้โคมนั่นยังไตอยู่ <laughs>
โอ้จาดจนจาดเอาเนาะตุ้ย
แม่น
<laughs> จนจาดจาดทำมอดจังมอด
เจ้าได้ประจำอยู่พี่แล้วบ่
เออ ได้4-5 วันละ
ขายอยู่พี่เนาะสบาย
ขายอยู่พี่
สิได้ใส่ไว้แม่เอามาติดแม่คันสิไปพุ่นเด้
เว้เอาเข้ามาได้
เด่นบ่าวแก
จักหัวจะใส่
ห้า
ห้าหัว ห้าหัวในบางมื้อนี่ได้จักโล
โอ้ยชาวเช่าช่องมือนี่ไอ้
โอ้ย มันกระชาชื่อเด้อบ่ตุ้ย
โอ้
กระชาใส่นี่ ว่านี่ได้7 โล มันบ่ถึกบ่ช่วงบ่ถึกก็บ่ถึกเด้
แต่ว่ามื้อนี้ได้หลายเนาะ
เฮา บ่ถึกแล้วมันก็บ่ถึก
อันนี้ละคนหมาน ฮู้ว่าจักคอยสิมามันจึงมาหลาย
<laughs>
ยังจึงหัวนะ
จ่ายเงินโล2 โล ฝากโลนึงไปนี่โลนึง ปากนะก็บาทนะ
คิดเบิ่งก่อนนะ
มือละโต
เฮ้
อยู่นี่บ่
เอาปลานั่นสิไปนำบ่ อยู่ในห้วยพุ่นบ่บ่ไกลในห้วยนี่
ไกลบ่
แล้วไปอันนี้เลยไปถ่ายเอาเลยตัวตามป่าตามนั่น
หลายจุอยู่บ่หมู่
บ่มีแต่ลุงยมนะมื้อนี้คิดได้โทรใส่
เด้ โอ้
หมกแพงนี่
นั่นแล้วสิ แพงกังชาออกเมื่อกี้นี่
แพงชาวไปชะยามนี่ได้แพงมานานเฮานี่ได้
เออตัวแห้งนี่ครับ
เออมันก็ชาออกเด้นะครับมันโอ้ยมองมันบ่มัน
เออ
จังมาไล่เอา
เออ
จะนะ
บ่ไม่เอาไปก่อนสิไปนำบ่ จังน้อยยังมาอีกนี่
เออเอาไป ก่อนเพาะ
ไป
จากนั้นยังกลับมาอีกพี่น้อง ตอนนี้ไปน้ำเท่าเกไปเบิ่งเพิ่นซื้อปลา นี่แหละหาปลาแบบวิถีชีวิตของ ชาวบ้านเขตเมือง นากาย
เอาเหือหน่อยไปเด้อ
เหือน้อยบ่
ในห้วย เก็บปลาออก
โอ้มีเสือกพัดพร้อมเนาะ <laughs> เสือกเบ็ดบ่
แล้ว หาขุเนาะ
มีแต่ปลาลุงยมอยู่นะโอ้เท้านี่บ่เอาที่น้ำมัน เอาน้ำมันมาให้ตุกนึงดูใส่ ไปเอาน้ำมันมาให้ตุกนึง
อันแมวไปใส่ไอ้แมวนี่
ไป หา โอ้ยไปเบิ่ง นกใส่กระแตบบ่ ยังบ่ทันมา
เออ แนวหาปลาเนี่ยเนาะ แนวหาปลา
มันเอาไปยัง
เห็น คืออัน
เชือก
ที่ผ่านมามีชาวบ้านเพิ่นสิไล่ปลาเพิ่นสิเอานี่ สะเหล่าและตีน้ำ โอ้เครื่องหลายอย่างแท้เนาะเครื่องเนาะ
ตัวอยู่นี่ท่าก็ได้
ครบอย่างเลย แล้วก็พร้อมกับวิวสวยๆงามๆ กับนี่ก็ได้มีโอกาสที่ได้มา ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม โอ้ตัวนกใหญ่
อ๋อใช่ เห็นบ่
เออเห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นบ่นกฮะ
โอ้ ตัวใหญ่เนาะ
โอ้ ใหญ่แฮะ อุ๊ยหนาว
ไปจับปลาได้จับโทรศัพท์เด้เนาะ
บ่ได้เอามาซั่นได้เครื่องมื้อนั้นแบบอันใส่เอาออก เอามาแต่มือจะเอามาแล้วจะบ่ใส่ไปปะใส่ เครื่องไอ้ย่อฟางมาให้
อืมยามันไปอยู่กัน
ได้หลายเนาะปลาจ้ะเนาะ
อืม
ซื้อป้าเอ้ยแล้วมาอัดคลิปอยู่นี่
โอ้ยมาเลาะลิ้น
มาลอลิง มาเบิ่งปลา
บ่ได้ปลา ได้ก็ได้บ่หลาย
พอละสิ
ฮะ
พอละ
ยัง
บ่ฮอด
แต่ปลากระตาปลายบ่
ปลา30
กาสิเป็นชาวบ้าน หากินแบบวิถีชีวิต
โอ้ยตายแล้ว
อืมก็เอาอยู่ค่อย
บ่เฮาสิหลายซะฮะ
มานำเฒ่าแก่ซื้อปลา
ไปโทรหาเด้เนาะเออ เหลือ25
มาย่อซอยก็ได้
ผู้เดียวก็ได้มันกระเทือน งานผ่าบ่แมวนี่เว้ย
<laughs> เรื่องขนาดเนาะ พี่น้องนี่ยินดีเลยนี่
สดๆเนาะ
สด
ดินๆสดๆเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้จะซื้อจะขายเลยติดต่อมา
พ่อบ่ โอ้
นี่
อยากให้เจ้าไปต้อนเขาซะ
ในบ้านซื้อปลานี่
มันเละเป็นแล้วนะ
เฮ็ดเวียกบ้านได้ ซื้อปลาพร้อม ได้เงินหลายทางพี่น้อง
สร้างรายรับให้พ่อแม่ประชาชนเด้
10 20
บ่
<laughs> ให้ตัวเองนี่แหละ
ให้ตัวเองเนาะ เห็นว่ารายได้แต่มีแต่ประชาชน
โอ้ตัวมันขี้ลายอีกจ้ะเอาไปขายได้จ้ะ เละเลยแหละอันนี้จ้ะ
หนาวนี่
เอาตัวมันไข่เอา
งามงามงามพี่น้อง มีแล้วปลา ตอนซื้อไปยังดี
บอก
งามเนาะปลาเนาะ
เนาะ เอามันที่เละโหดอันนี้ก็เป็น
มันหลายกว่าเฉพาะน้อย
มันเละแล้วเฮานี่แหละ
ได้หลายเนาะ ปาก
ได้หลายนะป้าป้า ว้าวป้าป้าเต็มทงเลยอ่ะ
เรือจ้ะวะ
ตัวเดียวหมดเลย
พวงจะกินบ่เป็นหยัง
งาน
โอ้ได้หลายเลยเนาะ
มาได้แบ่งเดียวได้ป้าป้า
ข้ามเขาได้สิตัวขึ้น ข้ามเขาได้สิตัวไปครับ
ติชนะอาจารย์
4-5 โมง 6 โมง
เอารถแล้วนะ30ไปรถ เนาะ
เอา ระวังนะฟลาดนะเฮ้ยตึ้ม
เอาเสื้อตัวนึงไปเจ็ดเลย
บ่เดี๋ยวมึงจากโล
โอ้มือมันลายกับ200-300คนแล้วเนาะ
200-300
แม่เลย
ไปขายหรือไปส่ง
ไปส่งเลยแหละ
ไปส่งเลยบ่
ช่วงนี้ไปส่งเลยช่วงลม
สบายเนาะ
สบาย นี่ช่วงแรกเลยได้เลาะขายช่วงมันลาย
เออนั่นได้ก็ซื้ออ่ะบอกได้
ซื้อเฮือง
ซื้อเฮือง อยู่บ้าน
บ้านโพธิ์สอน
อำเภอสะออนเมืองนากาย บางมือซื้อบางมือบ่หรือว่าซื้อคู่มือ
ซื้อคู่มือ
ซื้อคู่มือเลย อ๋อ เท่าเก่ใหญ่เนาะเท่าเก่ซื้อปลา
<laughs> นี่เท่าแก่ใหญ่
<laughs> ทั้งสองเลยทั้งสองเลย ได้จักโลเจ้าติดแล้วบ่
เอาเฮือน
นะ
ติดละ
ได้จักโล
13
50
50
เอ
บางมือเด้ได้หลายกว่านี้ก็มีบ่
เดี๋ยวบางมือก็ได้บางมือก็ลดนี่ก็มี
บ่ซั่นออกไปพุ่นเลยไปเอาน้ำห้าวอยู่พุ่นเลยเฮาบ่ได้กดเอาเงินมา
เฮ้ย
ปลานั่นแหละหมูนั่น
บ่ย่ามกินปลาบ่ซะ โอ้ พูดเล่นมาแล้ว อ้าย
เอาไปทาย
อันนี้เป็น เข้มบ้านเลย
สปอน
เออ ป้าตพี่น้องวันนี้เป็นตาแพงตาแพง นี่ตัวหมูนี่ พี่น้อง อุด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 นี่โอ้ยนี่พี่น้องนี่ เป็นตาเพลง กสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งแบบ ชาวบ้านเพิ่นมาหาปลาเพิ่นนอนจังใดไปจังใดมีบ่อนอยู่บ่หรือว่าบ่มี หรือว่านอนแบบใดแบบใดสิไปถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม โหยินเสียงเป็ดเสียงไก่ป้าดโต หมูหลายแท้พี่น้องเอ้ย นี่มีสวนผักพร้อม บ่อนหากินบ่อนหาปูหาปลา โอ้ สวนมักเพชร ครบอย่างเลยเนาะ โอ้คือสิคักเนาะ <laughs> โอ้คักอันนี้เนี่ยมุงหายแล้วบัดนี้ ปอลายลีหมูเนาะ
ได้ลายลาย ได้
หมูเจ้าบ่
เออ
ตัวลูกก็มีเนาะ
มีขังอยู่คอกลูก
ตัว หลายแท้ ไปใส่แล้วไทเฮือนนี่
เมื่อบ้านมาแล้ว
เมื่อบานมาส่งปลาบ่
เขาเมื่อแต่ว่านี่สิ
เออ
แต่หมูเขาสองสามโต้ไกลนั่นเป็นหมูเฮาหมด มันไปมันละนะ
เฮ็ดหยังนี่ ครัวปลาเนาะ
ได้หมูอันนั้นมาแล้วมันไล่ได้หมูเถิกนะ
โอ้
เออมันถือเชิงแล้วมันเป็นแบบนั้นได้
มันห่วงเนาะ
เออ
<laughs> โอ้ยห่วงอีหลีเนาะ ปลาทรงจะคือหมูป่าเนาะ
บอกเจ้าไปซื้อเรื่องค่ะ
จะขายโลนั่นเลย
แพงแล้วลูกสองไปซื้อ
เออ
ก็จุใช้เทคเบอร์ว่าหรือมาเอาของตัว
อืม
จะหาของไม่อยู่แล้วแต่ว่าของเป็นจะลงนะ
จากครอบครัวมันอยู่นี่
6 7 8แลแนวว่าบ่ได้อยู่ประจำ
เออ มือมาเนาะ
ครับแนวว่า ลูกผมไม่อันเดียวนะเบิ้งนี่
อืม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 
ก็ว่าอยู่เฮือนเพื่อเฮือนมัน
โอ้ห่วงอีหลีเนาะ
เอ๊ะมันเจอค่ะเตรียม
โธ่
ถ้ามันเจอยับบ้านธรรมดาเก้าช่องนอนเลย
โอ้ ประมาณนี้พี่น้องสาวบ้านเพิ่นได้หาปูหาปลาเขต เมืองนากายอ่างน้ำเทิน2ก็ประมาณนี้เฮือน ชาวประมงหาปลาสิเฮ็ดหลังน้อยๆน้อยๆ หลายเข็มหลายตู้ ประมาณนี้พี่น้อง ตอนนี้กับทีมงานยัง รอถ่าอยู่เฮือ ประมาณนี้พี่น้องปลา ที่เท่าแก่จันเฮียจัน หมดเท่านี้บ่หมู่ สาขาเอาซื้อปลานี่
ยังตามหนทาง
อ๋อ
บ่แพง
บ่แพงมาแล้วบ่ได้ปลาแล้วมาเอาน้ำมันตรงมา
บ่ได้จักตัว
โอ้บ่ได้โต
<laughs> บ่ได้จักโตก็มีเนาะ <laughs> ได้เท่านี้เนาะ
อันเนี้ยเลย
อันเนี้ยเลย โอ้เก็ตเอาสบายเก็ตเนาะอยากออกไวเนาะ
มันยังแห้ง มันบ่ทันแห้ง
อืม
บ่ฮอด
บ่ฮอด
ฮะ
ประมาณ
ปลานี่บ่ฮอด
บ่ว่า ฮอดบ่
ฮอดเลย ป้าได้ปลาเยอะนี่เนาะ ปลาเยอะนั่นนี่ว่าเลย
อืม
คู่เช้าคู่เช้านี่ป้า
โอ้หลายอีหลีลูกปลาเกงเนาะ
ไล่อันเงินให้อันบ่มี
มองปลานินเจ้าก็ใส่อยู่บ่
ใช่มันบ่ถือเด้ชุใช่นี่ก็บ่ได้ตอนเช้ามื้อ หลายมื้อแล้วล่ะ คันเปาะได้บาทละโตบาทนั่นนะคือเว้าได้บักเบาะอันนั้นก็เปาะน้ำเบาะน้ำละล่าก็มี
บ่ถือก็มีเนาะ
มันช่วงมัน
มาจากมือแล้วเจ้า
4 มื้อ 5 มื้อ
4-5 มื้อแล้วเนาะ
มันลิได้ตัวกำเนี่ยนั่นจับสองหูข้างนี้นะ
โอ้ยามนี้มันเริ่มฮ้อนแล้วเด้ เนาะ ใส่แล้วก็ตัวใหญ่เติบเนาะมันแผ่ออกได้เนาะ
เออ
ได้จักโลมื้อนี้
ปลาเนี่ย
แม่น
บ่ได้นะบ่ได้ปลาซ้ำมื้อนี้ได้แต่ปลาน้อยนี่ล่ะ
โอ้บ่ได้ก็บ่ได้เนาะ
บ่ถึก
บ่ถึกเนาะ ผู้ใดก็ได้เนาะผู้ใดเนาะ มีอันจุหนึ่งอันสองคนอยู่ที่ทางเข้าบ้านเจ้า
ได้อะ
ได้สองสามกระตาได้
ปลาได้
แม่น
เขาเปาะเอา
เขาเปาะเอานั่นแหละ
เขาบ่ได้เปาะเขามีแต่ซื้อบ่ได้
สิไปเอาเหือบ่วง เอามันมาฮอดแล้วบ่ หาฮอดนี่ ได้จักโล11โลปลานี่
เจ้าก็อยู่บ้านนี่วะสุบอนนี่แล้ววะ
อยู่บ้านนี่แหละ
ซื้ออ้ายหยังเจ้านี่
ฮะ
ซื้ออ้ายหยัง
กูด
ไอ้กูด เฮามาแบบนี้แหละหาแบบนี้แหละประมาณจักมื้อกลับ
ประมาณ 3-4 มื้อก็กลับแหละจะออกมามื้อ
อ๋อเป็นงวดเนาะงวด 4-5 คืนเนาะ
เออ ออกมาเป็นงวดเป็นงวดกับเมื่อสะกอนกับมามื้อ
อ๋อ มีงัวมีควายพร้อมเนาะ
นี่แหละ มาเบิ่งงัวเบิ่งควายพอเสือมองพอ
อ๋อ
ดีเลยได้ เที่ยวไปเที่ยวมานั่นแหละ คำบอดหาอยู่หากินอยู่แต่ทีเด้สะ เราก็มาหากินอยู่แต่ที่ ก็บ่ได้อยู่ประจำดอกเป็นแบบถ้าอยู่แบบนี้แล้วนะ
มือเมือมือบ่เนาะ บางมื้อละ 4-5 คืนบางมื้อละ 2-3 คืนเนาะ
ก็เมื่อ
อยู่บ้านได้ให้นาได้มีอยู่บ่
บ่มีได้มีแต่ 0.6 เขาแบ่งเฮือนน่ะเบ้อ เขาได้แต่ เฮ็ดกินเล็กน้อยนี่นะบ่กุ้มอยู่กุ้มกินนะ จะได้ออกมาหาปลา
มันก็แม่นแหละเขตแต่เฮามีแต่หาปูหาปลานั่นแหละส่วนหลาย เป็นอาชีพแหละว่าซั่นเนาะ <laughs> ว่านั่นซะว่ามันสบาย
แล้วแล้วตุ้ย
เออไป ไปเอานั่นกลับก่อน
เออขอบใจขอบใจ
เออ
เมื่อก่อนมื้ออื่นจะเมื่อนำหลัง
<laughs> เอามันก็ได้พอเด้อ
เออ
กะตอนนี้กะเฒ่าแก่เพิ่นสิพาเดินทางไป เลาะตามดอนไปซื้อปลาต่อ ບໍ່ ປາກໍຫຼາຍພີ່ນ້ອง. ແບບວິຖີຊີວິດແບບເພິ່ນຫາປາເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍຊິມີເຮືອເລັກ ເຮືອໃຫຍ່ ເຮືອນ້ອຍ. ໂອ້ ມີໂຕໝູອີກພີ່ນ້ອງ ມີໂຕໝູ ມີໂຕແບ້ພ້ອມ. ບ່ອນຫາປູຫາປາ ນີ້ເພິ່ນຊິລ້ຽງໝູພ້ອມ. ປາ ໝູກໍໂຕບັກໃຫຍ່. ອຸດ ອຸດ ອຸດ. ເພິ່ນຊິປຸກເປັນຫຼັງ ເປັນຫຼັງ. ທາງນີ້ຊິເປັນອ່າງນ້ຳເທີນ 2 ປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນໃສ່ເພງ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນໃສ່ເພງນີ້ ເພິ່ນໃສ່ໄຟໄຕ້. ນີ້ກໍຈະເປັນຕູບ ເປັນຕູບ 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 ເພິ່ນເຮັດບ່ອນຫາປູຫາປາ ຊາວປະມົງຫາປາຢູ່ແຄມນ້ຳເທີນ 2. ບາງຄົນເມືອ ບາງຄົນມາ ຢູ່ສອງສາມຄືນ ຊິມີພໍ່ຄ້າມາລັດຊື້ຢູ່ແຄມນ້ຳ ແລະພໍ່ຄ້າຈະໄປສົ່ງໃຫ້ພໍ່ຄ້າຕໍ່ ແລ້ວກໍຍັງຕໍ່ອີກພີ່ນ້ອງ ຈຶ່ງຮອດບ່ອນຂາຍຍັງສອງສາມຕໍ່. ໂຕໝູ ອຸດ ອຸດ ອຸດ. ເອົາທາງເມືອບ່ອນເກົ່າບໍ່?